เฮ้ยบังใจเย็นใจเย็น เป็นไรวะ
ไม่ไหวแล้วพี่
ใจเย็นใจเย็น
ไม่ไหวจริง
ดูหน้าบังครับ บังเครียดมากครับช่วงนี้
ๆแม่งเสื้อแน่นเหรอวะ หลุดเลย พี่ว่าผมเท่ปะ
เฮ้ยเฮ้ยไปไหนอ่ะไปไหนอ่ะ เฮ้ยใจเย็นใจเย็น
แต่งตัวอยู่พี่ไม่ได้ไปไหน
เฮ้ยอย่าคิดมากอย่าคิดมากอย่าคิดสั้นดิเฮ้ย
ไม่ได้คิด
<laughs>
แต่งตัวอยู่ไม่เห็นเลย
อ่าดูหน้าดูหน้าดูหน้า
จะไปเล่นน้ำ พี่แพกลางแพนี้เล่นได้ไหมพี่ พี่เขาไม่ตอบผมอ่ะ
โลกไม่จำโลกไม่จำ เออเอาไงเร็ว
ไม่ไหวจริงๆเหรอพี่
เออไม่ไหวหรออย่าคิดมากดิ
เรื่องมันเยอะอะพี่
เอาเหรอเอา
โคตรทรมานอ่ะ
เฮ้ยใจเย็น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 
ไม่ไหวอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยไปไหนวะ
ผมไม่ไหวแล้วอะพี่
เอาจริงเหรอบัง น้ำลึกนะเว้ย
ผมไม่ไหวแล้ว
เฮ้ย
ขนาดนี้ไม่ไหวแล้วอ่ะ
มึงแก๊งแก๊งมาหน้าหรือเปล่า
ไม่รู้ไม่ไหวแล้ว
ฮะแก๊งเป็นโบ๊ทเหรอ
ไม่ไหว
ไอสัตว์ เฮ้ยเอาจริงเหรอไอสัตว์ โอ้โหเอางั้นเลยเหรอ โอ้ เป็นไงเป็นไง เป็นไง
ตาย
ฮะ
ตายเพราะหู
น้ำเข้าหูไอสัตว์ อือ